ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ ร้อนมากเลยนะคะ ช่วงนี้ก็เวลาใกล้จะสี่โมงเย็นแล้วนะคะ แต่ว่าแดดมันร้อนมากนะคะ ร้อนมาตั้งแต่เช้าเที่ยงแล้วก็เย็นนะคะ ณ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบเจ็ด องศานะคะ คือแดดนี่เผา เผาคนนั่งเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะ ค่ะ ร้อนแดดไม่พอนะคะ บวกกับไอ ไอร้อนจากดินนะมันระเหยขึ้นมานะ สะสมตั้งแต่เช้าเนี่ย ระเหยขึ้นมาเนี่ยทำให้แสบหน้าแสบตานะ วัวก็ยืนเล็มหญ้าอยู่กลางแดดนะคะ ค่ะ พระอาทิตย์ก็อยู่ด้านหลังต้นไม้นะคะ กำลังจะลงทางทิศตะวันตกแล้วนะคะ ก็ สี่โมงแล้วนะคะ ค่ะ แดดร้อนๆก็ต้อง มานั่งเลี้ยงวัวอีกนะคะ วัวก็ ดื้อเหลือเกินนะคะ ก็ตอนนี้ก็ ขึงเชือกเขาไว้นะคะ ก็ไม่ได้ผูกนะคะ ก็ขึงให้เขากินตามคันนาเนี่ย มันจะมีหญ้าอยู่เยอะ นะ ก็ตรงมีหญ้าก็ไม่ค่อยอยากจะกินนะคะ ก็จะดึงเชือกไปเรื่อยอะค่ะ เชือกอยู่กับเราเราก็ล้างไว้ตลอดนะ ตามภาษาของวัวล่ะค่ะ มีให้กินไม่กินอย่าไปกินตรงที่อื่น เดินไปเรื่อย ยิ่งใครที่เขาปล่อยฝูงวัวควายนะ ให้มันเดินกินน่ะ มันก็จะเดินเหยียบไปเรื่อย เหนื่อยเรานะ โดยที่มันไม่กินเดินเหยียบไปเรื่อย ไปเป็นฝูงก็กลัวไม่ทันเพื่อนมันอ่ะ มันก็ไปตามๆกัน แล้วถ้าผูกไว้กับที่นะมันจะได้กินอิ่มท้องหน่อย ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ